พี่น้องเห็ดปวกตาบควบโพดอกตุอุ เห็ดปวกตาบ แล้วก็เห็ดปวกขาวเด้อ ชนิดหนึ่งอันที่เพิ่นชอบออกยามวันพระใกล้กับวันพระ อันนี้เป็นความเชื่อเนาะจ้ะแม่เพิ่นเคยบอก อืมดอกตุอุ ถ่ายภาพไปลงหน้าปกนะคะ ดอกใหญ่ดอกแรกแห่งปี ดอกแรกแหกหมานแต่ว่าดอกน้อยๆก็ได้มาอยู่ดอกจ้ะแต่หลายมือพุ่นแต่อันนี้เพิ่นดอกใหญ่จ้ะไม่ค่อยเจอแต่เพิ่นบานนี่แฮ่งจะใหญ่คักพี่น้อง แต่นี่ดอกเพิ่นตูมเนาะโอ้ยคนทางใดล่ะขาจะไม่ยาวนะคะเห็ดปวกตาบเอ่ออีกอย่างหนึ่งอันแม่เพิ่นเคยเอิ้นเห็ดตีนโป้เพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นตีนสั้นๆคือนิ้วโป้นะ <laughs> เพิ่นก็เลยเอิ้นเห็ดตีนโป้นี่ค่ะ เห็นไหมจ๊ะ สวย เห็ดปวกตาบ เห็ดตีนโป้ขาเพิ่นสั้นๆอุปุคือนิ้วโป้คนเขาก็เอิ้นเห็ดตีนโป้จ้ะน้องบอกแต่เห็ดถ่านดอกเดียว มาเมื่อใดก็ได้ก็จูมเลยค่ะ เพิ่งจะโผล่เห็ดถ่านนะคะบ่รู้ว่าเพิ่นจะออกอีกต่อไปหรือว่าจั่งใดหรือบ่บอกข้อยแหน่สิออกหลายๆให้ได้พอแกงแหน่ก็บ่เด้อจ้ะโอ้ยแนมไปบ่มีใบไม้เพิงเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทางผีมังกรอะไรโอ้มีเลยบ่มีเลยให้ชื่นใจแหน่ก็บ่ดอกเดียวโซโมโอ้มันใหญ่โพดพี่น้องออกมาจากอันนี้โอ้แต่ว่าอันนี้มันบ่คืออันสีแดงเด้อจ้ะอันนี้แมงเพิ่นกินไวขนาด เอาไปตากไว้ว่ามันแห้งแมงขุดกินเบิดจ้ะพี่น้องโอ้ย ดอกจะพออยู่ข้างขอนไม้พี่น้อง เฮ็ดกุลุปุดเก็บแท้ นี่ล่ะ ดอกเพิ่น แม่นบ่มากกะบาน ว้าว ซุกซ่อนอยู่ในนี้ ไปต่อ โอ้ย หัวตุโพอยู่ในพุ่น ดอกหนึ่ง ข้างนอกก็ไม่ค่อยออกแล้ว ตกก็แอบบานเด้อดอกตูมเพิ่น เมื่อวานเราก็ไม่เห็นเหมือนเดิม เพราะเราไม่เขี่ย ถ้าไปเขี่ยอั่นเพิ่นกำลังสิโผล่จั่งซี้เพิ่นก็บ่ใหญ่เด้จ้ะ ก็เลยปล่อยไว้ให้เพิ่น บานออกมาเองตามธรรมชาติจั่งซี้ล่ะ แต่ ว่า มันโดนฝนนำเนาะ ฝนตกเพิ่นก็อาจจะบานเร็ว แหน่ มันได้น้ำ เห็ดก็คือผักนี่ล่ะ หดน้ำหดในก็ ขึ้นใหญ่เลย โอ้ย ดอกนี้ยังอ้อๆอยู่ อืม โอ้ย หัก